<coughs> ผมจะให้เป็นผ่านวันนี้ผมจะมาสอน ยิงวาโลไงให้คมนะครับ เป็นงานส่งครูไม่ต้องห่วงอาจจะไลฟ์ทุกวันแต่เป็นงานนี้เป็นงานส่งครูต้องทำใจก่อน ขั้นแรกครับคือการ ฝึกยิงเริ่มต้นก่อนนี่คือ เรายิงตั้งแต่ซ้ายไปยันขวา ไปเรื่อยๆครับ ถ้ายิงพลาดให้ข้ามไปเลยครับไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวเราค่อยกลับมายิงใหม่ปุ๊บพอเรายิงถึงขวาปุ๊บเราก็วนกลับมาเรื่อยๆซ้ายขวา ขั้นตอนที่สองก็คือการกด AD ปุ๊บอันนี้ครับ กด A D แล้วก็หยุดยิงทีละนัดไปเรื่อยๆครับถ้าพลาดก็ข้ามมันไปแล้วค่อยกลับมายิงใหม่ โอเค ขั้นตอนที่สามครับเป็นสิ่งที่ผมฝึก วอร์มทุกวันครับคือการใช้เอารอ ยิงเรื่อยๆครับให้ทุกตัวโดนทุกตัว คือการฝึก reflex อย่างหนึ่งครับตัวนี้ ขั้นตอนที่สี่ครับคือการ อาจจะไปอยู่มุมนี้ข้างบน เราจะยิงตรงนี้ทีละหัวไปเรื่อยๆครับ เราคุยหัวก็ได้ครับ แต่ถ้าพยายามหน่อยก็พยายามเร่งให้มือเราเร็วขึ้นเรื่อยๆครับมันได้ ฝึกเต็มไปเรื่อยขั้นตอนที่ห้าครับ ขั้นตอนที่ห้า เราจะไปฝึกที่ deathmatch นะครับ โอเคครับอยู่ที่ deathmatch แล้ว
Deathmatch.
คือ
Warm up.
เราจะพยายามแคมป์ มันจะไปครับพยายามแคมป์อยู่กับที่นะครับเราพยายามเดินยิง ว้าว โอเคคราวนี้ผมพลาด อันนี้ เราพยายามยิงเขานี้อุ่นเครื่องอยู่ อันนี้ผมไม่เล่นนานแล้วเกมนี้เลยยิงพลาดๆหน่อย โอ้ย อันนี้ครับ เราพยายามอย่าอยู่กับที่พยายามเดิน ใช้ส่วนหู การฟังเสียงตีน ใช้ทางหน้าอย่างเงี้ย ตายครับเมื่อกี้หล่น นี่จะได้เอ็ด ช่วยผมจะได้เอ็ดหรือเปล่า โอเคผมได้เอ็ด ก็
10 kills remaining.
ว้าย เดี๋ยว เสียงซ้ายครับ
Target down.
ตายละ เสียงบนเมื่อกี้ เสียงข้างบนเมื่อกี้ เสียงหลังครับ
無駄だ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 覚悟しな。
จะมีสองตัวสองสึก
Not enough.
ตัวที่เสียงคือข้างบน
One kill remaining.
ตัวครับตัวท้าย
Last kill.
ซ้ายขวา หมดแล้วจบแล้ว นี่ครับขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับเป็นการสอนที่ผมสอนไม่มากแต่คลิปจะนานหน่อยเดี๋ยวเอาไปตัดให้ ลองครับ
A fase foi livre. O bonde da ação.